สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทง และกระทงในแบบต่างๆนะคะ กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทง กิจกรรมแรกก็คือ การลอยกระทง เป็นการขอขมาพระแม่คงคา กิจกรรมที่ 2 การประกวดนางนพมาศ เป็นการแต่งกายด้วยชุดไทย ประกวดความสวยงาม กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมการปล่อยโคม เชื่อกันว่าเป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากเราและครอบครัวของเรานั่นเอง และกิจกรรมสุดท้ายคือการเล่นดอกไม้ไฟ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานและสร้างบรรยากาศให้กับงานลอยกระทงค่ะ ต่อไปเรามาดูกระทงในแบบต่างๆกัน กระทงแบบที่ 1 ได้แก่กระทงใบตอง ทำมาจากต้นกล้วยและใบตองค่ะ กระทงแบบที่ 2 กระทงขนมปัง ทำมาจากขนมปังนะคะ กระทงในแบบที่ 3 กระทงโคนไอศครีม ทำมาจากโคนไอศครีมค่ะ และกระทงสุดท้าย กระทงผักค่ะ ซึ่งสามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายจากผักชนิดต่างๆค่ะ กระทงเหล่านี้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู เป็นกระทงที่ทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย และยังเป็นอาหารของสัตว์น้ำได้อีกด้วยค่ะ